หลุด สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ออกมายามตรงไฮ่ตรงหน้าแดดๆ มา เยี่ยมชมโคกหนองนาเอาเบิ่มครับ ไปเรื่อยลูก ห่อน มาตรงไฮ่ตรงหน้า ห่อนแพมๆอยู่เอาเขามาส่งเอาเบิ่มครับเขา เขาถือน้ำแข็ง โคกหนองนาครับ ว่างต่ออย่างมานอน โอ้ขุดลึกเติบไปตัวเนาะ มองลึกๆก็จะเป็นปลาเนาะ มองลึกก็จะเป็นปล่อยปลา ไอ้ข้างๆกันนี่ก็ดำหน้าบ้านเขาได้เนาะ อันนี้เป็น โซลาร์เซลล์ครับ ไอ้หนูอย่าเห่านะลูก โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ ผู้ใดเนาะนี่เนาะได้บ่เนาะหมานบ่เนาะ <laughs> สวัสดีครับ หมอมสลอก <laughs> อ้วนมันเฒ่ามากแล้วอ้วนตัว <laughs> เฒ่ามากแล้วมันอ้วน แต่ของหน้าเพิ่นไปไสล่ะ นั่นติ ข่อยว่ามันเจ้ามาครับพ่อใหญ่หวัน
บ่ ไม่วัดจะไหนวัดจะน้องเคยเป็นบ้านเขาสิว่ามานํกัน
เอา โอ้ย
ใช่แล้วตายเลยนะ
<laughs> โอ้ยตาบ่ดีเด้อนี่
พ่อเขาแล้วเคยบอกว่าตาพอดีแล้วดิแม่
ว่า โอ้ยอีหลีนี่คันข่อยถอดแว่นน่ะข่อยเบิ่งบ่ชัดโลดนี่คันใส่สิจังชัด
ไม่ถือไป
เอ้ยคันว่ามันเยอะ
แล้วผมไม่ตายแล้ว
ว่ามันเหยียบพวก โอ้อยู่สำบายตัวเนาะ
สบายอยู่ล่ะ
โอ้ครับ
ตัวใหญ่เราก็ตายไปเลย
จังว่าได้ยินแต่ข่าวเนาะปีอั่นว่างหันเนาะโควิดมาแล้วบัดนี้อัน
บอกให้มันมาไถกันยามใดก็แก่นโพด เออ
เป็นเฮียนหลังหนึ่งตัวนี้ ระบบไฟอย่างดีเนาะ
เนี่ยสงสัย นี่ มันเป็นปูน สมัยเก่า
เออ
ลูกสารมา เรามาเห็ดเตาก็ไปยังอุ้ยเตาอีหยังอยู่นี่จะใส่ปูนยิน นั่นน่ะ ไถมาจังเห็นเป็นปูน
โอ้เนี่ยคณะอยู่เนี่ย
นั่นน่ะ ปูนเราได้เป็นถามลูกสาร ไปกัน
นี่ก็เลิกเติบอยู่เนาะ
ยอด งาน
เป็นบ้าน หลังหนึ่งแหละครับเนี่ย หลังนี้ก็เบิดบ่น้อยเด้ครับเนี่ย <laughs> ไม้งามๆเนี่ย มันขี้ลายเด้ ติดอุปกรณ์ แสงไฟยามคืน อย่างหรูหราพู้นแหล้ว เนี่ยตัวชาร์จแบต ชาร์จแบตเตอรี่ เข้าไฟ ชาร์จส่งมาใส่ แผ่นนี้เนาะ นี่ครับ แผ่นนี้ก็สิส่งแสงยามคืน
มาโคตรมากินข้าวนำกันโคตร
มากินน้ำเอาเด้อโอเด้อ
เอาเลยเว้ย
บ่ได้ซื้อเบียร์มาให้ไหม โอ้ใครแวะซื้อเบียร์มาให้กินตรงหน้าซะวะ จะได้ยังบ่คือพ้อ ว่าสิ กายร้านมาบัดขี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยบ่ได้หยังจักแนว เบียร์มากินตรงหน้าเย็นๆเนาะ
บรรยากาศดี
เออ
เดี๋ยวเขาว่าลงเขา
ขาดแต่เบียร์ยังวะลืมไหม กินข้าวอยู่ตรงหน้ามันก็แซ่บตัว ส้มตำปลาทูทอดกับแคบหมูกินลงไป ส่ำนี้ซั่นล่ะบ้านเรา ว่าสิย่างไปเอากกผักขี้เหล็กล่ะบัดนี้ ผักขี้เหล็กขาว ไม้ค้ำขึ้นอย่างดี เสาสิมาล้อมนะ หูแหน่มีอยู่เด้ห้อยคนกลอยู่ บ่ได้ซื้อแนว อันนี้มา กล้องก็สั่น ละคือวันนี้ไปยืนอยู่ผมเด้อ
กดไปนี่
กดแล้ว
ว้าย พักกิเลส
มาถือด้วย
นี่แม่งอันนี้นะ
แม่งหนัก ต้องเอานี้เด้อ งูเอ้ย ว่าเห็นแนวใดบ่ขอว่าเป็นไง จังได้ ผักขี้เหล็กขาวครับพี่น้องครับผักขี้เหล็กขาว ลาไปฝุ่นก็ได้ ไปยืนอยู่ฝุ่นเด้อแล้วก็อันแล้วก็เฮ็ดอัน
ซุ่ม
เฮ็ดซุ่มขยายออกนะ มันร้อนมาอยู่นี่นั่งเล่นอยู่ต่อ
ครับอ่อน โอ้
บ่ได้เล่นบ่แม่นแอร์แห้งแบบ
กดเห็นบ่เห็นนั่น เป็นขีดบ่ ตัวเลขแล่นน่ะ แล้วกดมองมันเป็นขีดๆแต่มันสิเบรกไว้ เบรกไว้ก่อน
ข้างหมดแดงนะครับ
กดมองเข้าเลย มองเข้ามันก็จะเล่น กดตกปุ่มขาว ปุ่มขาว ก็จะเป็นตัวเลขแลนต่อ อาจจะพาไปกลปูแถวหน้าลูกสม หน้าปูสม หน้าหน่อย เราจานแถวนั้นหลาย
อืม
อาจจะได้นะ แต่กินลาบปูเรื่นบ่ได้กินโดนหรือลาบปูนี่ปีกายก็บ่ได้กินสักคำ
โอ้ย
แดดแล้ว เขาจะไปโดนแต่แดดเลยเด้อมันเป็นหวัดเด้อ
เออนี่ก็ต้อมหลาย ไม่กี่เขาดังกว่าทุกคน
เอาล่ะครับพี่น้องครับได้ ขี้เหล็กถุงบักใหญ่หนึ่ง เนาะมาบ่เสียเที่ยวครับมา โคกหนองนาเอาบ่มเนาะเอาไว้พบพ้อกันไหมครับคลิปต่อไปเด้อสวัสดีครับพี่น้องครับ